ยาก ไม่ได้หมายความว่า เราทำไม่ได้ ยังไม่สำเร็จ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะล้มเหลว ถ้าเราคิดว่า เราทำไม่ได้ คนเราก็จะหยุดคิด แต่ถ้าคิดว่า เราทำได้ คนเราก็จะหาวิธี ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตร แล้วก็ เพื่อนๆที่สนใจที่จะทำเกษตร วันนี้ก็พบกับเราสวนเกษตรไร่เรือนแสนอีกครั้งหนึ่ง เป็น คลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับ การทำเกษตรนั้น แหล่งน้ำ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องคิด แล้วก็ วางแผนเผื่อไว้ ว่าจะต้องมีแหล่งน้ำ ก็ถ้าหากใครมี แหล่งน้ำอยู่เป็นแหล่งธรรมชาติ หรือว่ามีพร้อมอยู่แล้วก็ถือว่า ได้เปรียบ กับคนที่ไม่มี หากว่าน้ำ คือชีวิต ดินคือลมหายใจ สองสิ่งนี้ก็คงจะต้องไป คู่กัน หลายปีที่เรา ทำเกษตรอยู่บนความไม่พร้อม แล้วก็อยู่กับความ ล้มเหลว ความเศร้า ความหดหู่ ในการล้มเหลวของเรานั้น ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เราจะนำมาถ่ายทอดให้กับ เพื่อนๆลูกหลานได้ฟัง หลังจากที่เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็เพียรพยายามที่จะทำเกษตร วันนี้เรามีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองบนเนื้อที่ 1.5 ไร่ ซึ่งก็มีน้ำมากพอที่เราจะ ไปให้ถึงฝั่งฝันของเรา จะแฝดลงไปทำไมนะ เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก ขึ้นมาเร็วๆ เมื่อเราตัดสินใจที่จะทำเกษตร สภาพดิน ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราในการทำเกษตร ว่าจะ สำเร็จหรือล้มเหลว วันที่เราทำเกษตรที่นี่ดินที่นี่มีสภาพเป็นดินที่เสื่อมโทรมมาก ดินแข็งมาก การแก้ปัญหาเราก็จะใช้วิธีการของ ปลูกถั่วพระ ปลูกปอเทือง หรือเป็นหญ้าแฝก ก็ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ ไม่ตรง ช้าในการ ที่จะฟื้นฟูดินที่มีลักษณะเสื่อมโทรมให้กลับมามีชีวิต เป็นเรื่องที่ช้ามากกว่าที่เราจะได้ปมรากถั่ว จุลินทรีย์ไซโลเปียมที่เกิดจากปม หรือว่าอินทรีย์วัตถุจากการย่อยสลาย ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ ช้ามากๆ การเติมอินทรีย์วัตถุประเภท ขี้ไก่แกลบก็ ถือว่าได้ผลดีพอสมควร ในการช่วยเติม ธาตุเสริมของดิน เป็นอินทรีย์วัตถุ เป็นไนโตรเจน ก็มีผลทำให้ดินร่วนซุยขึ้นดีขึ้น อันนี้เป็นแปลง พริกอ่อนนะแปลงใหม่ลงไว้ มะละกอแขกดำ รุ่นใหม่ สำหรับอินทรีย์วัตถุอีกชนิดหนึ่งที่สวนเราให้ความสำคัญมากเลย แล้วก็ตัดสินใจที่จะ ซื้อมาลง เพื่อปรับปรุงดินของเราก็คือ ขี้เพาะ เป็น กากอ้อยที่ เหลือใช้จาก โรงงานผลิตน้ำตาล เราก็สั่งมา ลง ไว้ในสวนของเราก็ หลายสิบคันรถแล้วนะปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่20 หรือ 30 คันรถ10 ล้ออีกเป็นอีกปีหนึ่งที่เรา หมายมั่นว่าจะลงเพื่อปรับสภาพดินให้ กลับมาเป็นดินที่มีชีวิต เขามีความร่วนสุยมากนะ ร่วนสุยมาก แล้วก็หอมหอมน้ำตาลมากเลย ระยะเวลา 1 ปีที่เรา ปรับเปลี่ยนจากสวน มะม่วง แล้วก็สวนกล้วยหอม มาเปลี่ยนเป็น พืชสวนครัวประเภท มะเขือ ก็มีมะเขือเปราะ มะเขือยาว มีพริกอ่อน มีแตงกวา แล้วก็มี เป็นผักใบ พวกคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้ง แล้วก็จะมีกลุ่มของ ถั่วฝักยาวที่เราได้ ปลูกไว้ใน ช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ก็นับว่าเป็น ช่วงเวลาที่สำคัญที่เรา ได้สัมผัสถึง ความสำเร็จ ที่เกิดขึ้น ก็หลังจากเวลา นับ10 ปีที่เรา จมอยู่กับความล้มเหลว หลังจากที่เรามาปรับปรุงสภาพดิน สร้างแหล่งน้ำ วันนี้ ความหวัง แม้จะเป็น เหมือนแสงดาวที่ลิบหรี่แต่เราก็ได้เห็นความหวังนั้นแล้ว วันนี้เรามีโอกาสที่จะเอื้อมถึงความหวังความสำเร็จ ตรงนั้นแล้ว สำหรับส่วนที่เป็นสวนมะม่วงเดิมก็ยังมีอยู่นะยังเป็นป่าใหญ่ที่เรา ก็ต้องปล่อยนะเพราะว่ามันเกินกำลังที่เราจะเข้าไปจัดการ แล้วก็ มันให้ผลผลิตปีละ1 ครั้งซึ่งบางปีถ้าเราดูแลไม่ดีเราก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยจาก สวน ที่เป็น พืช เชิงเดี่ยวเหล่านี้ ก็เกือบจะครบ1 ปี ที่เรา ได้ปรับปรุงพื้นที่แปลงนี้ เป็นสวน พืชสวนครัว พื้นเดิมก็ยังเป็นมะม่วงอยู่เหมือนเดิมนะแต่ส่วนนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาก็ เดือนหน้าก็จะครบปีละ ก็สำหรับเพื่อนๆหรือพี่น้องของเรา ที่จะทำเกษตร ก็ขอให้ เริ่มต้นจาก แปลงเล็กๆอย่าเริ่มต้นใหญ่ เรียนรู้จากแปลงเล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่ม เป็นแปลงใหญ่ขึ้นเมื่อเราประสบความสำเร็จ มีรายได้จากแปลงที่1ก็ค่อยโตขึ้นไปสู่แปลงที่2แปลงที่3แล้วก็แปลงต่อๆไป สำหรับ พืชเกษตรที่ทางสวนของเราแนะนำเนี่ย ก็จะเป็นในกลุ่มของพืช ลักษณะของ พืชยืนต้น ก็คืออาจจะมีอายุการเก็บเกี่ยวที่ ยาวนาน อาจจะเป็นปี เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ตั้งใจที่จะทำ มะเขือเปราะ มะเขือยาว ก็เป็นพืชที่ น่าสนใจ มากเป็นอันดับต้นๆ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ น่าสนใจก็เป็นในกลุ่มของพริก พืชตระกูลพริกก็น่าสนใจนะ เพราะว่าพวกนี้เป็น <coughs> พืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง ถ้าเราลงมือ ทำแล้ว โอกาสที่เราจะฟื้นตัวมีรายได้ ในระยะเวลาที่ ไม่นาน แล้วก็ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นานพอที่เราจะตั้งหลักได้ ก็ขอให้เพื่อนๆที่สนใจที่จะทำตั้งใจแล้วก็ศึกษาวิธีการให้ดี ถ้าสมมติว่าเราจะลงทุน ทำเกษตรในครั้งแรก เราก็ควรจะโฟกัสไปเลยว่า 2 งาน 1 ไร่ เราจะปลูกอะไร หาพืชที่เรา คิดว่าเหมาะกับเรา แล้วก็ให้ผลตอบแทนดี ที่จะ มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวในวันที่เราอาจจะกำลังเดือดร้อนอยู่ แล้วก็มีทุนที่จำกัด เราจะพลาดไม่ได้ ก็จำเป็นมากที่เราจะต้องใส่ใจในทุกๆรายละเอียดในการทำเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด ก็สำหรับ พืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูงมากอีกชนิดหนึ่งก็คือ พืชตระกูลพริก ก็สำหรับสวนเราชอบเป็นพริกอ่อน ตอนนี้ก็ เจอปัญหา Yellow Pepper ก็เป็นเชื้อราที่เข้าทำลายแล้วก็ในกลุ่มของแมลงหวี่ขาว คือการปลูกพริกเนี่ยเขาก็จะมี รายละเอียดที่ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษกว่ามะเขือ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็เรากำลังเก็บ ข้อมูลต่างๆในการรักษาอยู่เพื่อ พี่น้องของเราได้เอาไป ใช้ได้อย่างถูกต้องเวลาไปปลูก เมื่อเกิดปัญหาก็จะสามารถแก้ปัญหาให้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นการทำคลิปเรื่องพริกนี่ถือว่าเป็น เรื่องยากที่สุดในการ ที่จะปลูกแล้วก็เรียนรู้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะถ่ายทอดให้ ชัดเจนแล้วก็ละเอียดในเรื่องของการทำพริก เพื่อที่เราจะได้ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรกัน พืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่ ให้ผลตอบแทนสูง แล้วก็น่าสนใจที่ จะปลูกก็คือมะเขือ ยาวนะ อันนี้เป็นกลุ่มมะเขือยาว ก็จะเป็นสีเขียวกับสีม่วง เมื่อเราตั้งใจที่จะทำ แล้วก็ ต้องการความสำเร็จในระยะเวลาที่ ไม่นาน ก็ควรจะ โฟกัสไปเลยว่าเราจะปลูกอะไร แล้วก็ดูวิธีการให้ดี ศึกษาการดูแลความยากง่ายของงาน <coughs> แต่ว่ารายได้ที่จะเกิดจาก พืชเศรษฐกิจพวกนี้ มีมูลค่าสูงมาก คุ้มที่เราจะ ได้เรียนรู้และก็ลงทุนทำ ปัญหาอย่างหนึ่งของเราก็คือ เราทำเกษตรบนพื้นที่สูงมีเนื้อดินน้อย เป็นดินลูกรัง แล้วก็ลายล้อมไปด้วย ไม้ยูคาลิปตัสซึ่งเป็นไม้ที่ กินน้ำมาก ใน ยูคาลิปหนึ่งต้นเนี่ย เขาสามารถที่จะดูดน้ำได้50 ลิตร ต่อต้น ต่อวัน เพราะฉะนั้นในการที่เขาจะดูดน้ำในพื้นที่ ทั้งหมด บนแผ่นดินตรงนี้ ไม่กี่ปีเขาจะดูดจนหาความชื้นไม่ได้เลยในใต้ดินแล้วก็ ในอากาศเขาจะสามารถดูดได้ทั้งหมด เมื่อเราตัดสินใจที่จะทำเกษตร การวางท่อเมน ก็ควรจะวางเป็นท่อ2 นิ้วนะท่อเมน แล้วก็ใช้3ทางเป็น2 นิ้วลด1 นิ้วแล้วก็มีวาล์วไว้เพื่อบังคับเปิดน้ำปิดน้ำเวลาที่เราจะใช้ ท่อที่เดินสปริงเกอร์ที่สวนเราก็จะใช้เป็นขนาด1 นิ้ว แล้วก็เป็น3ทาง1 นิ้วลด4 หุน ขึ้นมาเป็นหัวสปริงเกอร์ลักษณะนี้ ก็ใช้ประมาณ1ท่อน กับอีกประมาณ30 เซนเนาะต่อระยะหัวสปริงเกอร์ต่อหัว เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงเป็น เรื่องของถั่วฝักยาวที่เราจะได้มาพูดคุยในรายละเอียดกัน ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นค้างแล้ว ก็สำหรับเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดถึง ก็คือพืชที่เราปลูก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในการทำเกษตรนั้นถ้าเราปลูกพืชที่ ปลูกง่าย ใครก็ปลูกได้ เราก็อาจจะ ทำเงินไม่ได้จากพืชชนิดนั้น เพราะฉะนั้น เราก็ต้องโฟกัสไปพืชที่เศรษฐกิจ ที่มีมูลค่าสูงนิดนึงเพื่อ เราปลูกแล้วเราจะได้มีรายได้ที่มาเป็นค่าใช้จ่ายในการ ส่งรถ หรือว่าทำธุระในครอบครัวของเรา ถ้าหากเราจะไปปลูกพืชประเภท ผักบางชนิดที่ปลูกยาก แล้วก็ มี มูลค่ารายได้น้อยก็อาจจะไม่ตอบสนองความ จำเป็นของเราเพราะฉะนั้นก็ขอให้ตัดสินใจให้ดีที่จะปลูก มะเขือ ดอกกำลังดกมากเลยนะตอนนี้ อันนี้เป็นมะเขือเปราะนะแล้วก็ตอนนี้ราคาค่อนข้างจะสูง ก็จะอยู่ที่ 50-70 บาท ในมะเขือเปราะที่เราไปขายอยู่ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ราคาสูงมาก ถ้า เพื่อนๆหรือว่าพี่น้อง ที่ได้ดูคลิปของเรา ถ้าหากว่าตัดสินใจที่จะทำเกษตร ก็ขอให้ ตั้งใจ เป็นโอกาสที่ดีมากที่เรา ได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นเกษตร ก็ยินดีต้อนรับพวกเราเข้าสู่โลกแห่งเกษตร เพราะว่าเกษตรก็คือ รากเหง้าของพวกเรา พวกเราทิ้งการทำเกษตรไปอยู่ในอุตสาหกรรมกัน ลูกหลานของเราก็ พากันทิ้งกันไปหมด สำหรับคลิปที่เราทำบางครั้งเราก็อยากจะพูดอยากจะนำเสนอเพื่อเป็น แรงจูงใจเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรากลับคืนมาสู่วิถีเกษตร ที่เป็นรากเหง้าของพวกเรา อันนี้เป็น ขี้ไส้เดือนนะ ก็คือสิ่งที่จะบ่งบอกถึง ความเป็น ดินที่มีชีวิตที่มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็ พัฒนาให้มันกลับคืนมา ถ้าเราทำดินให้กลับมามีชีวิตได้ การเกษตรก็จะเป็นเรื่องที่ ไม่ยาก เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรา ได้มีโอกาสกลับมาพบกันในวิถีของการทำเกษตร ก็ขอให้วางแผน อย่าทำเยอะนะ เริ่มต้นเอาแค่2 งานหรือ1 ไร่ก็พอ อย่าเพิ่งเริ่มเยอะ เอาให้สำเร็จก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับจาก1เป็น2จาก2เป็น3ไม่ยาก ถ้าเราโฟกัสไปที่พืชชนิดใดชนิดหนึ่ง แล้วเราก็ทำให้ ได้ รายได้ของเราก็จะมี อย่าไปปลูกมั่วสเปะสปะ เอาให้ชัวร์เอาให้มั่นใจ สมมุติว่า ถ้าเราจะทำเกษตร เราไม่เก่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แต่ เราปลูกมะเขือได้อย่างมืออาชีพ ปลูกพริกได้อย่างมืออาชีพ หรือว่าปลูกแตงได้อย่างมืออาชีพ ก็เพียงพอแล้วที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในด้านการเงิน ตั้งใจ ตัดสินใจให้ดี เดินให้ถูก เพราะว่า ถ้าไปผิดทางเงินหมื่นเงินแสนในกระเป๋าแป๊บเดียวหมดเลย ถ้ามาลงในวิถีเกษตรแป๊บเดียว ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่ได้ ดูคลิปของเราในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับพวกเรา โลกของการทำเกษตร เป็นชีวิตที่สดใส พวกเราก็เหมือนดวงอาทิตย์ มันดับ ลับจากที่หนึ่ง มันก็ไปโผล่ ให้แสงสว่างสดใสอีกที่หนึ่งเสมอ เพราะฉะนั้นความหวัง เราควรจะมีไว้ในหัวใจของเรา มันเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดที่ เราอยากจะพูดถึง อยากจะกระตุ้น ให้พวกเรามีกำลังใจ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาทำคลิปใหม่ๆให้พวกเราได้ดูกัน ก็จะเน้นไปในเรื่องของการทำเกษตร ก็จะโฟกัสไปพืชที่ไม่กี่อย่างนะที่เราจะพูดถึง เพราะว่าเราจะไม่พูดไปทุกๆเรื่อง เราจะพูดเฉพาะสิ่งที่เราทำแล้วก็ประสบความสำเร็จแค่นั้น โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน ขอบคุณมาก ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ ขอบคุณครับ